ซั่นเด้อ ปีหน้าเด้อ เด้อ ปีหน้าไปเอาฤกษ์เอาชัยมา ทางมหาเถรสมาคมมันกำหนดไว้มาหลายปีแล้วล่ะ ให้เฮานี่เฉลิมฉลองโดยทางธรรมนะ คือรักษาศีลภาวนาสวดมนต์ข้ามปี เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ปีหน้าคันเพิ่นบ่จัดก็ไปวัดป่าเลย คันอาตมาบ่มรณภาพ
นั่งข้างหน้ากัน
คือกัน ผู้เดียวก็สวดได้ อาตมาลงมาโยมน่ะ ถามอยู่ว่าสวดได้อยู่บ่ล่ะ ว่าบ่แล้ว คือว่าแม่เขาว่า ใส่นะโมก็ลายบ้าลายบอไปผู้เดียวแน่นอน ลายตามคาถาว่า บ่ได้ลายที่แสดงหรอก มีคาถาอย่างมันสวดคาถาที่มันดี มันพระปริตรแน่ คาถาป้องกันภัยแปดทิศเก้าทิศแน่ คาถาจุลชัยปกรณ์แน่ อะไรเป็นมงคลน่ะ ที่ว่าเป็นมงคล เป็นคาถามงคล ก็มาสวดเจริญภาวนาไปนำ พอดีข้ามไปฮอดไอ้ 6 ทุ่มแล้ว พยานโตสามรอบแล้ว เมือว่าพอแล้วอะ บ่ได้อยู่เลิกกันอยู่ ข้ามไป 6 ทุ่ม บ่เกิน 10 นาทีเลิก ประมาณนี้แหละ บ่เกินตี 1 บ่เกินตี 1 อาตมาก็เลยได้เอาน้ำมนต์มาฝาก น้ำมนต์ล้านแสนเพิ่น แสนมาฝาก ว่าสิเซอร์ไพรส์ตู้แต่ว่าน้ำแข็งมันหน่อย เพราะว่าไปเซอร์ไพรส์ตู้ว่าเอาตู้บู น้ำมนต์อาตมามันเย็นเด้ว่ะ บ่ได้ว่าเย็นเด้ สิเซอร์ไพรส์ว่าน้ำมนต์ว่าพิเศษหน่อยหนึ่งว่า ใส่น้ำแข็งไปลงครึ่งโลนี่แหละ สิพระสิซื้อบ่ได้ยุ่งไว้นี่แหละเนาะ อาตมาคือพ่อหลวงพ่อเยื่อน หลวงพ่อเยื่อนเขาใส่น้ำแข็งเนาะ น้ำเย็น เป็นอารมณ์กรรมฐาน ญาติโยมเข้าไปหาแล้วก็จะแจกน้ำแข็ง น้ำเย็นเลย คนละขวด คนละขวด เอากิน เอาบอกกิน กินไปแล้วเนี่ย เบิ่งเด้อ เบิ่งความรู้สึก มันไปฮอดไสแล้วอะ ความรู้สึกเฮากินน้ำเย็น บางคนกินก็บ่ได้มีความรู้สึก เขาเจ้าบ่ได้สังเกตไง เฮาก็กินธรรมดานั่นแหละ ลองเด้อ ไอ้หลวงพ่อเยื่อนเราแนะนำ ว่าจะกินแต่หมูถ้ามันเย็น คือเครื่องไปไหล ไหลเย็นซาบซ่าลงไปในกระเพาะ ไป เฮาก็ตามอารมณ์รู้จักมัน ความเย็นไป เป็นอุบาย โอ้ อุบายกรรมฐานเลย ก็สิมั่นใจดี ก็สิ ฟังเรา ฟังเราพิจารณา แล้วเว้าให้ฟัง ก็ว่ารอ 10 เนาะ รอ 10 ช่วงลูกสาวลาวล้มนะ ภาษาพื้นบ้านให้ลูกสาว ที่ว่าล้มเส้นเลือดในสมองเลย เพิ่นเลยกลุ้มใจ หนักใจ หายุกหายารักษา หนักใจ มีความเครียด เหมือนกับเฮานี่แหละ ลูกเฮาบ่สบายเนาะ เฮาก็มี พอดีรอ 10 ไปฉันน้ำเย็นลงไป ก็บอกอารมณ์ บอกความเปลี่ยนแปลง บอกอารมณ์ บอกอุบายในการกรรมฐาน ก็เลยเกิดความสงบจิตสงบใจเกิด เห็นความจริงความแท้ ความบ่เที่ยงบ่นอนของสังขาร ความบ่เที่ยงของโลกของวัฏสงสารเขา หาความสงบจิตสงบใจ ระงับอารมณ์ รอ 10 เลยได้อุบาย นี่ฉันน้ำเย็น นี่แม่ลองไปเฮ็ดเด้อ อยู่ว่างๆ แม่นความหลวงพ่อเยี่ยมบ่ อาตมาก็ลองคือเพิ่นน่ะ แต่ว่าอาตมาบ่ได้อันนั้นปานนั้นปานเพิ่นมา อาตมาได้เนาะ เป็นอุบายในการเจริญภาวนา ในการพัฒนาจิตใจเมื่อใด มันก็บ่ได้ประมาท คันเฮามีสติสตังค์ มันก็บ่มีความประมาท เป็นอุบายข้อหนึ่ง รอ 10 เพิ่นก็เลยแก้ปัญหาได้ เพิ่นก็เลยคลายความเครียดออกมา เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือปัจจุบัน แต่ก่อนช่วงลูกสาวเพิ่นล้ม เพิ่นมันออกอาการสะกิดแม่นบ่ เอิ้น พอดีเพิ่นได้อุบายจากหลวงพ่อเยี่ยมไป เพิ่นก็เลยค่อยคลายออกมา คลายออกมา คลายความเครียด ความกังวล กังวลหลายๆ อย่าง เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดงานเข้าไปเลย เป็นอุบาย อุบายน้ำเย็น หลวงพ่อน้ำเย็น ก็เลยมาบอกแม่ตู้ว่าอย่าประมาท ยิ่งแก่ยิ่งชรายิ่งมีอายุมั่นขวัญยืน มีเวลาก็ภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ เจริญภาวนา เบิ่งลมหายใจ อันนี้เป็นอุบายหนึ่ง เบิ่งลมหายใจ หลวงพ่อนี่ เบิ่งลมหายใจเข้า เบิ่งลมหายใจออก จับความรู้สึก ลมเข้าฮอดไส มันไปไสมาไสแน่ เป็นอุบายความสงบ มันจั่งสิบ่ได้วุ่นวาย จิตใจมันบ่ได้ซัดส่ายเกิน ซัดส่ายไปมาเด้จิตใจ บ่แม่นธรรมดาเด้ ว่ามันนิ่ง มันนิ่งเดียวมันสงบ มันซอกนั่นซอกนี่อยู่เลย มันเป็นคล้ายๆ มันนี่ เอ๊ะ มันมีตัวเฮาหรือบ่มีตัวเฮา นี่มันเป็น ว่าอยู่ในมันพิจารณา มันไปช่องไหน มันเป็นจั่งซี้บ่ ผู้เดียว เวลามันสัดสายมา มันลามไปทั่วเดียว เสริมเติมแต่งไปเรื่อยๆ นี่พูดถึงการภาวนา แต่ว่าเบิ่งลมหายใจแม่ เบิ่งลมหายใจ เบิ่งลมหายใจเข้าหายใจออก เป็นอุบายในการภาวนา เป็นการพัฒนาจิตใจ แล้วก็คิดบวก พยายามคิดบวกว่าเห็นลูกหลานกินเหล้าเมายาก็อย่าเพิ่งฮ้ายเขา อย่าเพิ่งด่าเขา อย่าเพิ่งฮ้ายเขา โอ้ย พอบ่ ว่าซั่น คันบ่พอแม่จะซื้อให้อีก <laughs> บ่แม่น บ่แม่นจั่งซั้นนี่แม่ พยายามเว้าในสิ่งที่มันดีมันงามล่ะว่า อย่าเพิ่งเครียดเพิ่งโกรธให้เขา มองโลกในแง่ดี พยายามเบิ่งโลกในแง่ดีไว้ คิดบวกพร้อม รักษาศีลห้า เจริญภาวนา ทาน ศีล สมาธิ ปัญญา นี่เพิ่นเอิ้น ทาน ศีล ภาวนา ประมาณนี้แหละแม่ บ่เกินนี้หรอก บ่เกิน 200 ปีนะแม่ คันผู้ใดว่ามีความสุข มีความต้องการ จะกลับมาเกิดอีก เป็นเทพบุตรเทวดาน่ะ อยู่จั่งซี้แหละ อยู่ไปเรื่อยๆ เหล้าเมายา เป็นทะเลเทเมาไปเรื่อยๆ ไปตกนรกแล้ว ขึ้นมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็ขึ้นสวรรค์ เพราะว่านั่นแหละ เวียนว่ายตายเกิด อันนี้ตามพระพุทธเจ้าเว้าไว้ว่า ประมาณนี้ คันผู้ใดอยากหนีจากวัฏสงสาร คือบ่อยากตายอีกต่อไปอะ เจริญทางนี้แหละ ทางศีล ทางธรรม ทางภาวนาแน่ พัฒนาสังคมแน่ คือนักการเมืองเพิ่นน่ะ พัฒนาศีล พัฒนาธรรม นักการเมืองก็ควรจะเอาศีลธรรมเข้าไปนำ อาตมาไปเรียนหนังสือบริหารเลย โอ้ย บริหารเอาหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไปใส่นำ มันก็ดีแล้ว มันเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปใส่นำเลย มันก็ดี ดี ดีทุกหน่วยงาน ดีทุกองค์กร ถ้ามีศีลมีธรรมเข้าไปแทรกแซงในการบริหาร บ่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน เป็นวัดวาอาราม เป็นผู้นำองค์กรใหญ่ๆ ถ้ามีศีลมีธรรมไปดำเนินในการปกครอง เป็นขั้นตอนในการปกครอง เป็นวิธีการหรือบูรณาการ ก็แล้วแต่สิเว้า ในด้านปกครองแน่ ในด้านดูแลครอบครัวแน่ ด้านต่างๆ แน่ โอ้ย ดี อาตมาเบิ่งว่า เบิ่งในตำราว่า เอา อย่าลืม ปีใหม่ก็ขอให้โยมพ่อโยมแม่มีอายุมั่นขวัญยืน ตลอดปี 2568 ทางโลกเขาเอิ้นหยังว่า แฮปปี้ แฮปปี้หยังบ่ แฮปปี้
Happy New Year ครับ
เออ Happy New Year ทุกผู้ทุกคน ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ประกอบคุณงามความดี เจริญในหน้าที่การงาน ตลอดปี 2568 แล้วก็พุ้นละ เท่าที่มีอายุมั่นขวัญยืน แต่ละผู้แต่ละคน บ่เกิน 200 ปี อดเอาเพิ่นก็ได้ เอารับพร
เนี่ยอาจารย์ได้มีเดียวครับ
ฮะ
เนี่ยอาจารย์เนี่ย
เอา เรียกว่า
สองเลยครับ
หลวงพ่อ เอาหลวงพ่อ
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ฟังพระอาจารย์สอนธรรมเทศนาครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ